โค้ชเอกเปิดสภาพบ้านหลังน้ำลดพร้อมระบุข้อความสุดเศร้าไว้ชาวเน็ตสุดเห็นใจโค้ชเอกเอกพลจันทวงศ์โค้ชทีมสิบสามหมูป่าเผยภาพหลังน้ำลดที่มีดินโคลนอยู่จำนวนมากพร้อมระบุข้อความสุดเศร้าหมดตัวมันเป็นแบบนี้นี่เองหมดแล้วทุกสิ่งเหลือเพียงแค่ลมหายใจหลังจากสถานการณ์น้ำท่วมในพื้นที่จังหวัดเชียงรายซึ่งขณะนี้ระดับน้ำได้ลดลงและเริ่มเข้าสู่สภาวะปกติแล้วในหลายจุดแต่ความเสียหายส่วนใหญ่ของบ้านเรือนและถนนต่างๆพบว่ามีโคลนอยู่ตามพื้นที่ต่างๆนั้นมากมายล่าสุดวันนี้วันที่ สิบเก้า กันยายน เฟซบุ๊กส่วนตัวของโค้ชเอกเอกพลจันทวงศ์โค้ชทีม สิบสาม หมูป่าได้โพสต์ภาพหลังน้ำลดที่มีดินโคลนอยู่เป็นจำนวนมากพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่าหมดตัวมันเป็นแบบนี้นี่เองหมดแล้วทุกสิ่งเหลือเพียงแค่ลมหายใจค่ะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับหลายๆคนนะคะที่ถูกน้ำท่วมนะคะบ้านเรือนเสียหายข้าวของทุกสิ่งในบ้านก็ได้รับความเสียหายบางรายก็ไม่เหลืออะไรไปกับสายน้ำหมดนะคะสำหรับโค้ชเอกนะคะหลังจากที่เปิดบ้านออกมาไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถจักรยานยนต์ข้าวของใช้เครื่องไฟฟ้านะคะทุกสิ่งเราก็จะเห็นว่าระเนระนาดนะคะแต่สำหรับเครื่องยนต์เครื่องใช้ไฟฟ้าเมื่อจมอยู่ในน้ำขนาดนี้เชื่อว่าก็คงใช้ไม่ได้คงเสียหมดแล้วนะคะแต่อย่างไรก็ดีเราก็ยังโชคดีที่ยังมีชีวิตเหลืออยู่นะคะขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะคะชีวิตต่อไปนี้ก็ขอให้พบแต่สิ่งที่ดีที่ผ่านมาก็ฟาดเคราะห์ไปนะคะขอให้มีแต่สิ่งที่ดีๆใหม่ๆเกิดขึ้นขอให้ทุกคนมีกำลังกายกำลังใจที่จะสู้ต่อไปค่ะ